สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับผมก็ขออนุญาตมาอัปเดต สอง เรื่องสำคัญนะ เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของนะครับภาคเกษตรกรนะ ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับทางด้านของธกสเนี่ยโอนเงินค่าสินไหมนะครับข้าวนาปี รวมไปถึงข้าวโพดสัตว์นะครับ หนึ่งจุดห้า พันล้านบาทนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของเรื่องที่สองขออนุญาตต่อเนื่องสำหรับนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะช่วงเดือนนี้ก็จะได้ยินกันแบ่งปันเพิ่มเติมบ่อยนิดนึงนะสำหรับวันนี้เนี่ยลงรายละเอียดนิดนึงว่าเอ๊ะถ้ากรณีที่นะฮะดำเนินการนะครับสมัครแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มใช้นะฮะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนเดิมหรือคนเก่านะครับที่ใช้อยู่เนี่ยสามารถใช้ไปถึงตอนไหนอ่าอันนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวกลับมาฟังรายละเอียดในเรื่องของบัตรคนจนนี้นะครับผมเพื่อจะได้รับทราบดูรายละเอียดกันนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องที่หนึ่งครับผมธกสโอนเงินค่าสินไหมข้าวนาปีครับจนถึงข้าวโพดสัตว์เนี่ย หนึ่งจุดห้า พันล้านบาทนะครับซึ่งก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของข้อมูลเนี่ยบอกว่าธกสครับโอนเงินค่าสินไหมประกันภัยข้าวนาปีแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีหกสี่ครับแล้วกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านบาทนะอันนี้ลองดูครับท่านไหนที่เป็นนะครับในส่วนของนะครับภาคการเกษตรนะครับผมนะทางด้านของนายธนรัตน์งามวรัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่านะครับธกสนะครับมุ่งสนับสนุนเกษตรกร ในการสร้างภูมิคุ้มกันและก็บริหารจัดการความเสี่ยงด้านการผลิตครับโดยใช้การประกันภัยพืชผลครับเป็นเครื่องมือคุ้มครองความเสียหายจากกรณีภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นนะครับภัยน้ำท่วมฝนตกหนักภัยแล้งฝนแล้งฝนทิ้งช่วง ลมพายุพายุไต้ฝุ่นภัยอากาศหนาวน้ำค้างแข็งลูกเห็บไฟไหม้ช้างป่าแล้วก็ศัตรูพืชโรคระบาดนะครับประกอบไปด้วยนะครับโครงการประกันภัยข้าวนาปีวงเงินคุ้มครองนะจำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทต่อไร่นะครับยกเว้นกรณีนะครับเกิดภัยศัตรูพืชนะหรือว่าโรคระบาดนะครับจะคุ้มครองหกร้อยสามสิบ บาทต่อไร่ โครงการประกันภัยข้าวโพดนะครับเลี้ยงสัตว์ วงเงินคุ้มครองจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่นะครับกรณีเกิดภัยศัตรูพืชโรคระบาดคุ้มครองนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่นะครับและมีเป้าหมายครับในการทำประกันภัยบนพื้นที่นะครับของการเกษตรทั่วประเทศกว่า สี่สิบหก ล้านไร่นะครับสำหรับโครงการประกันภัยข้าวนาปีแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใกล้สิ้นสุดระยะการรับประกันนะครับโดยณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับธกสเนี่ยได้จ่ายค่าสินไหมทดแทนประกันภัยข้าวนาปีไปแล้วนะครับจำนวน สิบเก้า ครั้ง เป็นเงินกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทพื้นที่เสียหาย หนึ่งจุดสอง ล้านไร่นะครับแล้วก็ประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน สิบ ครั้งเป็นเงินนะครับ สามจุดสี่เจ็ด ล้านบาทพื้นที่เสียหายอยู่ที่นะครับ สองหมื่นสามพันหนึ่ นึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่นะครับโดยมีเกษตรกรได้รับประโยชน์รวมกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบแปด รายนะครับในการดำเนินงานเนี่ยนะครับก็มีเกษตรกรนะผู้ทำประกันได้รับความเสียหายจะแจ้งความเสียหายที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่จากนั้นเนี่ยนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอทำการส่งข้อมูลไปยังสมาคมประกันวินาศภัยเพื่อประเมินนะครับข้อมูลความเสียหายนะครับเมื่อตรวจสอบครบถ้วนแล้วนะครับสมาคมพิจารณาจ่ายค่าสินไหมทดแทนตามเงื่อนไข ภายใน สิบห้า วันนะครับผ่านระบบธกส จากนั้นเนี่ยนะครับธกสเนี่ยก็จะดำเนินการโอนเงินค่าสินไหมทดแทนเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรโดยตรงนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะนะครับสำหรับนะครับนายธนรัตน์กล่าวเพิ่มเติมว่าในปี หกสี่ นะครับมีเกษตรกรให้ความสนใจทำประกันภัยข้าวนาปีจำนวน สามจุดเจ็ด ล้านรายนะครับพื้นที่การเกษตรกว่า สี่สิบสาม ล้านไร่ และก็ประกันภัยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเก้า ราย พื้นที่เกษตรกรกว่า หนึ่งจุดหก ล้านไร่นะครับซึ่งช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ในการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านการผลิตได้เป็นอย่างดีนะครับโอกาสนี้ธกส.ขอเชิญชวนเกษตรกรเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนะครับในปีการผลิต สองห้าหกห้า นะครับเนื่องจากจะช่วยลดความเสี่ยงด้านการผลิตในสถานการณ์การแปรปรวนด้านภูมิอากาศโลกที่มีแนวโน้มรุนแรงนะครับแล้วก็มีความถี่มากขึ้นเกษตรกรท่านไหนนะครับผมนะสนใจนะที่อยากจะทำประกันดังกล่าวนี้ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่าจะโทรสอบถามรายละเอียดนะครับที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาอัปเดตกันนะครับสำหรับในเรื่องของการแบ่งปัน ผลการดำเนินการโครงการประกันภัยข้าวนาปีแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับปีการผลิต สองห้าหกห้า นะอ่าอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะนะครับยังไงก็ท่านไหนสนใจนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ตามที่หลายท่านติดตามข้อมูลนะเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเนี่ยก็เกิดขึ้นถี่เหลือเกินนะครับผมนะซึ่งก็มีผลนะต่อในเรื่องของเกษตรกรโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับที่ปลูกข้าวนะครับรวมไปถึงเนี่ยที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็อัปเดตกันในส่วนของเรื่องแรกนะครับต่อมาครับมาสู่ในเรื่องที่สองนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านของกรมบัญชีกลางครับเฉลยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับรอบใหม่เนี่ยที่จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ คนที่ถือบัตรเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะครับต้องสมัครใหม่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เน้นย้ำกันเมื่อนะครับผมเราได้ใช้อยู่ในปีงบประมาณปัจจุบันนี้อยู่หรือว่าเป็นผู้ที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วนะครับเมื่อมีการเปิดลงทะเบียนก็อย่าลืมนะท่านจะต้องไปแสดงสิทธิ์ในเรื่องของการสมัครตามรูปแบบและวิถีนะของการที่เขากำหนดไว้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งคำถามนะว่าที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับที่มีอยู่แล้วสงสัยว่านะครับจะต้องลงทะเบียนสวัสดิการปีหกห้ารอบใหม่ด้วยหรือไม่นั้นนะครับก็ล่าสุดตามที่แจ้งไปนะครับกรมบัญชีกลางตอบชัดเจนว่าต้องเข้ามาร่วมโครงการนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อจะต้องลงทะเบียนใหม่โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ผู้ที่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหากต้องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องลงทะเบียนใหม่ครับและก็ยังคงได้รับสิทธิ์เช่นเดิมนะฮะสามารถที่จะใช้บัตรเดิมต่อได้ จนถึงนะครับก่อนที่จะเริ่มใช้บัตรประชาชนในโครงการนะครับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปคืออะไรครับสรุปคือว่าในกรณีที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่เราใช้อยู่แล้ว ท่านก็ไปลงตามปกตินะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ประกาศใช้ท่านก็ยังใช้บัตรตัวนี้ได้อยู่นะนะครับผมอย่าเพิ่งไปเอาไปคืนอย่าเพิ่งเอาไปทำลายอะไรเงี้ยนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับหากลงทะเบียนรอบใหม่แล้วตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่านไม่ได้รับสิทธิ์ต่อนะครับภาครัฐเนี่ยก็ยังคงให้ใช้สิทธิ์นะครับต่อไปจนถึงวันสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มโครงการลงทะเบียนนะครับเพื่อสวัสดิการรัฐปีหกห้าอันนี้ก็ตอกและก็เน้นย้ำให้เข้าใจอีกว่า เมื่อท่านเนี่ยนะครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอยู่ในปีงบประมาณปัจจุบันนี้นะครับก็คือเป็นคนเก่าเนี่ยไปทำการลงทะเบียนเรียบร้อยผ่านการคัดกรองเรียบร้อยประกาศออกมาแล้วว่าเฮ้ยเราไม่มีรายชื่อซึ่งแน่นอนว่าเงื่อนไขเขามีกำหนดไว้แล้วเราก็ไม่ผ่านเงื่อนไขเลยไม่ได้ใช้ในปีหกหกต่อใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของนะครับการประกาศใช้เนี่ยมันยังไม่เริ่มนะครับในส่วนของการใช้ในรอบใหม่ท่านก็ยังสามารถใช้สิทธิ์นะครับบัตรคนจนได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับนะจนกว่าที่จะเขามีการประกาศนะในเรื่องของการใช้บัตรนะครับประชาชนนะซึ่งก็จะเป็นการแทนที่บัตรคนจนเนี่ยนะครับว่าวันไหนอย่างไรนะเพราะฉะนั้นท่านไม่ผ่านในการสมัครแล้วเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะสำหรับคนเก่านะครับผมนะไปจนถึงวันที่เขาประกาศเริ่มใช้ในรอบใหม่นะครับในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็แน่นอนครับว่าเราจะต้องลงทะเบียนนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่เริ่มโครงการเป็นต้นไปเลยนะครับวงเล็บต้องเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นนะครับอ่าอันนี้ก็สำคัญที่ ต้องมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับ เนื่องจากนะครับในส่วนของข้อมูลเนี่ยก็ระบุชัดนะว่านะครับในเรื่องของการลงทะเบียนเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแหล่งลงทะเบียนไว้ให้ การลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีหน่วยงานนะครับของภาครัฐเข้าไปสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นนะครับสำนักงานคลังจังหวัดนะ ซึ่งอันนี้ก็ เจ็ดสิบหก จังหวัดนะ ท่านสามารถที่จะเดินเข้าไปนะครับเพื่อจะลงทะเบียนตรงนี้ได้ หรือไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านของธนาคารต่างๆ เช่น ธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ หรือว่าธนาคารธกส ธนาคารกรุงไทยนะครับ ผมอย่างนี้เป็นต้น อ่า นี่ก็เป็นในเรื่องของหน่วยนะครับ เกี่ยวกับรับลงทะเบียนที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ เดี๋ยวไงมาอัปเดตในเรื่องของรายละเอียดที่น่าสนใจกันนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของคุณสมบัตินะ ตามที่แบ่งปันไปนะครับ ว่าจะต้องเป็นสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ไม่เป็นภิกขุสงฆ์สามเณร นักพจน์นักบวชนะครับ ผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักขังนะครับ ผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงาน ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานนะครับ ในหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จนะฮะ รายเดือน ผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการการเมือง สส สว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับคุณสมบัตินะครับ รายได้เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็ลองตรวจสอบนะครับ ดูนะ ก็คือรายได้ต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อันนี้เป็นรายบุคคล รายได้ครอบครัวนะครับ โดยเฉลี่ยต่อคนนะครับ ก็ต่อปีเหมือนกันเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝาก ฉลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ของภาครัฐ ทรัพย์สินทางการเงินต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ต่อบุคคลนะ ครอบครัวก็เช่นเดียวกันครับ ทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท วงเล็บนะครับ กดตรวจสอบเกณฑ์ครอบครัวหมายถึงนะครับ การตรวจสอบทั้งของผู้ลงทะเบียนแล้วก็ครอบครัวนะครับ อ่า นี่ก็เป็นลักษณะที่ให้กับพวกเรารับทราบนะครับ ผมส่วนรายละเอียดอื่นเนี่ยก็มีแจกแจงลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ท่านก็สามารถที่จะดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเขาเปิดท่านก็ไปลงแหละนะครับผมส่วนได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะนะครับ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ ผมเอาละวันนี้อัปเดตกันสองเรื่องนะสำหรับภาคการเกษตรครับผมแล้วก็ในส่วนของการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ซึ่งท่านไหนที่เป็นคนเก่าย้ำอีกครั้งต้องไปลงทะเบียน และเมื่อลงทะเบียนแล้วนะครับ กรณีที่เราไม่ผ่านคุณสมบัติดังที่เราแบ่งปันไปเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนบัตรเดิมที่เราถืออยู่เนี่ยได้ไปจนกว่านะครับวันที่เขาประกาศใช้นะครับในส่วนของบัตรประชาชนนะครับ และแน่นอนว่าบัตรประชาชนที่จะใช้ได้ต้องเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นถึงจะใช้งานได้นะครับ ผมเอาละภาพประมาณแบบนี้ครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับ และถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับ มาแบ่งปันแล้วก็ขยายความกันก็จะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่างแน่นอนครับ วันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วครับ ผมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ